เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับ แอดเจด ที วี กันอีกเช่นเคย ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาแชร์ความรู้สึกเกี่ยวกับสปินโปเอ่อสกินโปรดที่เราชอบมากที่สุดในเกม ROV ว่าจะเป็นสกินอะไร แล้วมันจะช่วยให้เรามีแรงบันดาลใจอะไรในการเล่น ROV มากยิ่งขึ้น ถ้าพร้อมแล้วมารับชมกันเลยนะครับ สำหรับสกินที่เราชอบมากที่สุดเนี่ยก็คือสกิน Tanjiro ที่เป็นสกินของ Yan นั่นเอง โดยตอนที่ Yan เนี่ยเปิดตัวมาเราก็เองก็แบบมีความคิดที่ว่าสกิลรูปแบบเนี่ย มันน่าจะมีสกินเป็น Tanjiro นะ คือมันมีแบบสกินสกินแบบเออสกิลเป็นแบบสองสองจังหวะมีแปลงร่างซึ่งมันตอนนั้นผมก็คิดแหละว่าแบบมันน่าจะแบบเหมือนเป็น Tanjiro นะมันมีเพลงดาบวาลี แล้วก็มีเพลงดาบอัคคีอ่าเพลงดาบอัคคีกับวาลี ซึ่ง เอ่อสกิลของ Yan เนี่ยมันค่อนข้างตอบโจทย์มากเลย อ่าแล้วเราก็จะเห็นว่าเราก็เริ่มตอนนั้นเนี่ยเราก็เริ่มได้ได้ยินแบบแหล่งข่าวกระซิบมาว่าแบบ ROV เนี่ยจะ collab กับ Demon Slayer ซึ่งสุดท้ายแล้วอ่ะเราก็เห็นว่าเอ้ยมันมา collab กันจริงๆ แต่อย่างที่เรารู้ๆกันนะว่าแบบเออสกิน Tanjiro นี่มันไม่มีการันตีเลย มันขึ้นอยู่กับดวงล้วนๆ ดังนั้นเนี่ยสำหรับเรานะถ้าเกิดถ้าจะให้แนะนำสำหรับคนที่ไม่ได้มีงบเติมคูปองแบบไม่จำกัดอะไรเนี่ยก็แบบพยายามเก็บเงินรอไปได้เลย คือพยายามเติมคูปองตามกิจกรรมที่แบบ ROV มีโปรโมชั่นต่างๆ เช่นแบบพวกเติมคูปองแล้วแบบแถมคูปองเพิ่ม หรือแม้กระทั่งกิจกรรมที่เอาคูปองไปแลกคูปองเพิ่ม อย่างเช่นตอนตรุษจีนเนาะ เออเราเห็นว่ามันจะมีตรุษจีนครั้งหนึ่งแล้วแล้วเราไม่แน่ใจว่ามันมีตอนปีใหม่อีกครั้งหนึ่งด้วยหรือเปล่านะ เออมันเหมือนจะมีนะ ถ้าถ้าเราจำไม่ผิดคือมันมาสองครั้ง ซึ่งกิจกรรมเนี่ยถ้ามันทำให้เราแบบมีคูปองมากยิ่งขึ้น เออที่สำคัญเนี่ยก็คือจิตใจของเราเนี่ยแหละ เออ คือในระหว่างทางเนี่ย คือกว่าสกินของ Demon Slayer มันจะมาอีกรอบหนึ่งเนี่ย มันค่อนข้างใช้เวลานาน ก็ประมาณประมาณปีหนึ่งประมาณปีหนึ่งได้เลย สำหรับคนที่แบบ ไม่แบบมีงบไม่จำกัดเอ่อมีงบจำกัดเนาะ เราก็ว่ามันก็ควรจะต้องอดทนนิดนึง ฝึกกับจิตใจนิดนึง เพราะว่าในระหว่างที่รอกิจกรรมมารอบหน้าเนี่ย มันก็ต้องแบบ มันก็จะมีแบบโปรโมชั่นยั่วให้เราแบบจ่ายคูปองระหว่างทางอะไรพวกเนี้ยเพื่อแบบ เติมซื้อสกินหน่อยนะอะไรเงี้ย หรือว่ามีกิจกรรมบาบาบาอะไรก็ว่าไป ซึ่ง เราว่ามันค่อนข้างแบบยั่วยวนเรานิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดจิตใจเรามั่นคงแล้วเนี่ย รับรองว่า เอ่อ Demon Slayer รอบหน้าที่มาเนี่ยเราได้สกิน Tanjiro แน่นอน ซึ่งในระหว่างเนี้ยเราก็คิดว่าก็อาจจะแบบฝึกฝึกตัว Yan ให้เราชำนาญก่อน เออเราพยายามฝึก Yan จนชำนาญเลย อย่างตอนนั้นของเราเนี่ยตอนที่เรายังไม่มี Tanjiro ใช่ไหมเราก็แบบฝึก Yan จนแบบโล่ตันอะไรเงี้ย แล้วก็แบบพยายามเล่นเล่นเรื่อยๆ เล่นดีๆ แล้วคือคือถ้าเกิดเราเล่นแล้วเรารู้สึกสนุกนะ เออ เราจะรู้สึกว่าเราอยากจะเรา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 ซื้อสกินมาเนี่ยแล้วคุ้มค่าแน่นอน เออ แต่ว่าถ้าเกิดเราเล่นไปเรื่อยๆปุ๊บอย่างเล่นสมมติสมมติบังคับเล่น Yan แล้วกัน แล้วแล้วเกิดเราดันไม่ชอบ Yan แต่เราชอบสกิน คือซื้อมาเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันมันก็ไม่ค่อยคุ้มค่าเนาะ เออ เรามองว่า มันเป็นเรื่องของจิตใจเนาะแล้วแบบเป็นเรื่องของการที่เราแบบเราชอบตัวละครนั้นๆจริงหรือเปล่าสำหรับเราเนี่ย move set movement หรือการวิธีการเล่น gameplay เนี่ยของ Yan เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์เรามากเออต้องบอกเลยว่าค่อนข้างตอบโจทย์เรามากเราเลยแบบรู้สึกว่าเนี่ยครั้งเนี้ยเราต้องเราต้องได้แน่นอนแล้วเราก็พยายาม พยายามจนแบบเอ้ยเก็บสะสมคูปองไปเรื่อยๆจนแบบเราก็เปิดสกินได้ Yan ซึ่งบางคนเนี่ยก็อาจจะโชคดีก็ได้แบบอาจจะเปิดเปิดแบบของฟรีในตอนระหว่างกิจกรรมจนแบบได้ได้สกินมาเลยทันทีเอออันนี้มันก็จะเป็นอีกอีกเรื่องนึงเนาะที่แบบมันสำหรับคนที่มันดวงดีเนี่ยแล้วแบบดวงสมพงษ์จริงๆมันก็ก็คงได้เนาะมันก็ก็ได้ได้ง่ายๆ ก็เอาจริงๆเนี่ยสกินเนี่ยเราค่อนข้าง เราคิดว่ามันค่อนข้างมีผลต่อความอยากเล่นแบบเยอะมากเลยเอออย่างตอนที่เราได้สกิน Tanjiro มาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราอินกับตัวละคร Yan มากยิ่งขึ้นคือเราแบบอยากทำจังหวะแบบเท่ๆเช่นแบบ ลำเพลงดาบกระบวนท่าที่หกเก้าหกเก้าอะไรประมาณนี้อ่ะเออแล้วก็แบบบางทีเราก็รู้สึกว่าสกินเราเนี่ยสวยขนาดเนี้ยเราจะมาตายโง่ๆไม่ได้นะ เพราะว่าแบบเดี๋ยวบางทีเนี่ยเราก็จะโดนคนอื่นด่าว่าแบบเฮ้ยมีปัญญาซื้อสกินแพงๆแต่แบบเล่นห่วยแตกอะไรเงี้ยมันดังนั้นมันก็เลยแบบเหมือนกับมีแรงฮึดนิดนึง แล้วก็มันมีมีมีทั้งแรงฮึดมีทั้งแรงกดดันปะปนกันอยู่ซึ่งเราก็เชื่อว่ามันเนี่ยมันจะกลายเป็นแรงผลักดันทำให้เราเล่นตัวละครตัวนั้นได้ดียิ่งขึ้น ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนี่แหละไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเราว่ามันมันช่วยได้จริงๆแล้วก็สำหรับสกินบางตัวเนี่ยมันจะมีการแบบเปลี่ยนแปลงเอฟเฟกต์ของสกิลด้วยเออซึ่งเราก็คิดว่ามันก็ส่งผลต่อการเล่นเช่นกันอย่างเช่นสกินของเอเลสเตอร์อ่าอย่างสกินเนี่ยสกินในคลิปเลยนะครับก็คือเราจะเห็นว่าเวลามันวางบ่อเนี่ยมันจะออกเป็นสีแดงเข้มๆซึ่งถ้าเกิดเราไปวางในแถวพุ่มไม้หรือแบบแม่น้ำเนี่ยมันจะค่อนข้างมองยากเพราะว่าขนาดตัวเราเองเนี่ยตอนแรกเนี่ยเรายังมองว่าแบบ เฮ้ยเราวางสกิลไปตรงไหนวะ เออแถมตอนศัตรูโดนสกิลเนี่ยคือถ้าเป็นเป็นเป็นปกติเนี่ยเป็นสกินปกติมาตรฐานของอเลสเตอร์เลยเนี่ยมันจะมีเสียงเหมือนไฟฟ้าช็อตเปียๆเปียๆนิดนึงแต่ว่าเนี่ยเหมือนไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ซึ่งเราก็คิดว่าสกินบางตัวเนี่ยมันเลยมีผลต่อการเล่นอยู่เหมือนกันนะเออใครว่าไม่เกี่ยวเนี่ยเราว่าเกี่ยวเลยจริงๆอีกตัวหนึ่งคือเป็นเป็นเพนเนาะเพนเนี่ยแบบเหมือนมันมันเคยมีการปรับเอฟเฟกต์ของสกิล ulti เออซึ่งสกินบางตัวของเพนเนี่ยมันค่อนข้างมองยากตอนนั้นอะเราแบบเราเล่นแบบเล่น ROV แรกๆแล้วเราก็แบบงงๆเลยเว้ยว่าแบบเฮ้ย ทำไมอยู่ดีๆเพนมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเออแต่ว่าตอนหลังเนี่ยเขาก็ปรับสกิลของของเพนให้มันดูแบบดูชัดเจนยิ่งขึ้นเออเพนมันก็เลยหลบง่ายมากขึ้นนั่นแหละเอออันนี้คือเราก็ว่ามันมันก็เหมือนกับเป็นการ buff buff หรือ nerf วะผมว่าผมว่ามันเป็นการ nerf นะเออ เนี่ยก็ทั้งหมดเนี่ยก็คือมันก็เป็นความรู้สึกที่เราเรารู้สึกว่าเอ้ยทำไมเนี่ยสกินเนี่ยมันมีผลต่อการเล่น ROV เหมือนกันเนาะเออ ก็จริงๆเนี่ยก็เราอยากให้แบบเพื่อนๆทุกคนที่แบบชมคลิปนี้นะครับลองคอมคอมเมนต์กันมาดูว่าเฮ้ยสกินโปรดของตัวเองคืออะไร แล้วทำไมเนี่ยถึงชอบสกินนี้ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยขอลาไปก่อนสวัสดีครับ